ไอ้ตัว งานมูเจ้าเออกูกูไว้เตียงครับของวัดนี่แหละ พ่อยายผู้ละซองและกูสร้าง
คนหลายหลาย ปกติเพิ่นมาส่งแล้วเพิ่นก็สิกลับเนาะ อันนี้ยังยังท่า ยังท่าเบิ่งตอนจูดอยู่เนาะ
จ้าตัวเอาไว้เตียงนี่เด้อว่าเสร็จ เอาไว้เตียง อาจารย์ซักที่เป็นผู้บริหารเนาะ เออเก็บลูกไว้ยังเอาเมื่อ เอาผู้ใดสิเอาก็เอาซะเนาะ แม่นหรอ
เวลาเพิ่นเทศน์เพิ่นหยังลูกกันนะ
เอาเด็กมีกระเจเรียบร้อยโอ้ย
เวลาเพิ่นเทศน์เพิ่นหยังหั้นนะลูกก็ตั้งใจ
แม่เมื่อกี้ไผสะกิดก่อน
บ่มีไผสะกิดเพิ่นดึก
ให้ดึงเสื้อเอาเสื้อ
มือ
หยับออกไกลๆ
มืออยู่นอกวังเพิ่งเพิ่นว่าเปลวไฟขึ้นแล้วเป็นตัวสิงว่าเสร็จคนซื้อเลขสิงถือได้ถือว่าเพราะว่าอีกมือนี้ให้เลี้ยวเบื้องเลยเด้อ บัดเปลวไฟขึ้นเลยนะใส่พายเขาไว้ก็คือทักไง
เอาให้โชคมึงลูก
เออให้ญาติพี่น้อง
ให้ลูก ให้ลูกโชคมึง
มันเชื่อไปตูเพิ่นให้อาณา
ให้โลกโชคมึงซะ
ตัวดีให้ไฟถอนใส่ให้ดีเนาะ
บ่แฮงบ่ถูกลูกก็ได้
เอาจูดได้ปะเออแอบสั่งได้ เออ
อันนี้ครูบาหลานเพิ่นนั่นแหละ เป็น เป็นคนจูดนั่นเองเนาะ เป็นคนจูดแม่ตู้เอง
เอาไปเด้อ เอ
ไปทางไปทางมันขึ้นไปวันท้องฟ้า
อนี่นะ ให้เห็นทันตามาทันใจให้ได้สมมักสมปรารถนาขึ้นไปว่างๆคือจังควรไฟ
ไปเด้อแม่เด้ อไป ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าพุ่นเด้อแม่เด้อ ทุกข์ยากเจ้าอย่าไปได้แม่
เออไฟผู้มีวันกลับเป็นมือนี้วันนี้
ไปหม้องมันมีความสุขพุ่นเด้อแม่เด้อ
เออให้เจ้าไปเป็นนางนางเทวดาฟ้าแทนอยู่คุณซะ บอนสนุกสุขสบาย
สาธุ
เอาสิเป็นรูปแบบใดอันก็เป็นซื้อไผ่ซื้อมันเด้อ ในใจ
เพิ่นว่ารูปอิหยัง รูปตอนไหน
ทำแม่บุไม่นะสร้างอีกจักเครื่องถังในน้ำมัน
ผู้บาทองเด้ผู้บาทองอันนั้น ยะทานทองหันเด้ มันเป็นรูปสิง
ไปดีเด้อแม่เด้อ แม่ไปดีเด้อแม่เด้อ
ไฟเมื่อไหร่คืออยู่นอกวังเพิ่งเนาะ
ไปมีความสุขเด้อแม่เด้ อ ความทุกข์นะชาตินี้เจ้ามีจนเต็ม
นอกวังเพิ่งมันโท หัวทางเบิ่งซะ
จะเต็มที่แล้ว
อ่าตามศรัทธาเฮา
ยิ้มเปื้อยๆอยู่
อ่าขอบมกขอบใจเด้อ อ่าเท่าแก่พ่อแม่ยิงสายบ้านไกล